สวัสดีครับ สวัสดีครับ อันนี้คือเก้าเก้านะคืน EP 2นะครับ ต่อจากครั้งก่อนนะ เดี๋ยวผมนะจะไป โอ้โห เพื่อนเอาไม้มาจากไหนวะ เพื่อนเกิน วางไม้ไหมเพื่อน หิวข้าวอ่ะ ขโมยอะไรของเพื่อนกินวะเนี่ย นี่คืออะไรวะ เราไม่รู้นะเราอยากยุ่งเลย หิวข้าวอ่ะ ตอนนี้หลอดอาหารเราถือว่า ประมาณนี้ถือว่า เริ่มน้อยแล้ว หรือว่าน้อยวะ น้อยมาก่อนนะ เฮ้ย เฮ้ย มันหนีไปไหนวะ มานี่ดิ มานี่ดิ เท้ากระต่ายวะ เอาอันนี้ อันนี้ เอามากินไกลๆนะครับ จากคนอื่น มาละหาเด็กดีกว่า ไม่ได้ทำอะไรเลย ไปหาเด็กไปทางไหนอ่ะ นี่แคมป์นะครับ ผมอยู่นี่นะ ผมจะไป ฝั่งนู้นแล้วกันนะ หันหน้าไปถูกปะเนี่ย นี่เหรอ ฝั่งหิมะเอ้ย ไม่น่ามีอะไร เอาไปตรงกล่องก่อน ตรงกล่องน่าจะมี แล้วก็เดินตรงไปยาวๆ เก็บก่อน เฮ้ย ใจเย็น มันอะไรนักหนาวะ ไปตรงกล่องก่อน เอามา ตัวอะไรวิ่งไล่ผมไป เฮ้ย เยอะเลย มีหมาป่าเป็น10ตัวเลยว่ะ เปิดหีบ เฮ้ย ได้อันนี้ขวานดี อันนี้คืออะไรอ่ะ กระสุนปืนไรเฟิลเอามาก่อน แล้วก็มีน็อตใช่ไหมอ๋อ น็อต เอามาก่อน เฮ้ย สู้กับหมาไหวปะเนี่ยมืดแล้ว อาหารก็ไม่น่าพอด้วย ต้องกลับไปเอาต้องกลับไปที่บ้านก่อน ขวานดีเรา damage ค่อนข้างที่จะแรง เอานี้กลับไปเผาที่บ้าน ตัวอะไรวะ เฮ้ย เผลอกดเก็บเฉย ตอนนี้ครับเดี๋ยวรอเช้าก่อนนะ รอเช้าไม่ได้ออกไปตัดต้นไม้ ขวานใหม่ครับหน้าตัดต้นไม้ดีขึ้นเยอะเลยนะนี่ไง เร็วขึ้น เอานี้ก็เก็บไป 1 2 3 4 5โอ้ย5 ที ตอนนี้ผมไม่ฮะมีไม้อะไรมี9เฮ้ยมันใส่ไม่ได้วะ อี มีไม้อยู่12โอเคโอเค เอาเนี่ยมา ทำกำแพงเพื่ออะไรไม่รู้ ตัดต้นไม้ทิ้งไว้ก่อน มาดิ บวกกับหมาป่าดิ ต้องหมาป่าเราไม่ลงแล้ว รับรอง มันเอาเราไม่ลงแล้วเนี่ย ตอนนี้ผมได้อัปเกรดตัวเองครับจนตึงขึ้นแล้วนะ ว่าไอ้ขวานใหม่เนี่ย ขวานดี ไปเผาไปเผา กินอันนี้ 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 กินอันนี้ไป เราจะไม่ช่วยเด็กสักคนเลยวะมันต้องช่วยเด็กอะทำไมเราหามันไม่เจอวะ ไปกับเพื่อนเหรอ เพื่อนเขาอยู่ไหนวะ ตัวนี้คนหนึ่งนะครับ เจอเพื่อนแล้วก็เดินตามเพื่อนไปไม่หยุด เฮ้ยเพื่อนนายอยู่ไหนอะ เดินเดินเกินแล้วเหรอ เอ้า นี่ไง เพื่อนนี่นายอยู่ที่รางรถไฟนี่นา เอาไงเนี่ยถ่านอะ แคมป์นะเฮ้ยเราไม่ได้ตรวจสอบแคมป์ด้วย ไปดูที่แคมป์ที่มีอะไรบ้างอะไรนะพัดลม อ่ะเอาเนี่ยแล้วก็อุ้ยเชื้อเพลิง อันนี้นะก็คืออะไรวะ วิทยุ ฟาดแม่งเลย โอเคมีอะไรอีก โอ้ยอันนี้คือบ้านที่มี หมาป่าตาแดงอยู่นะ เฮ้ย ที่นี่คือที่ไหนอะ คุณจะถูกโจมตีในคืนนี้กลับไป ที่ เฮ้ยเรามาที่ไหนเนี่ย มาไว้ก่อนเลยโอเคจำไว้ฝั่งนี้นะ โอ้ มันบอกกับเรานะว่าเราจะถูกโจมตีนะต้องรีบกลับไปนะคืนนี้นะ เอ้ยไอ้พวกแม่มดสับปะหลึงมาแล้ว เราต้องรีบกลับไปแล้ว ไอ้พวกนิสัยไม่ดีมาแล้ว มันจะมาทำมันจะ มาพังที่อยู่อาศัยเราเฮ้ยเพื่อน เฮ้ยทำเพื่อนเราทำไมมานี่ดิมานี่ดิไอ้พวก โจรไอ้พวกโจรไก่ เรื่อง Free Fire ปะล่ะ โอ้มันไม่ตอบด้วย มันกลัวผมหรือเปล่าวะ กลับมาเพื่อนมีอะไร มันไม่มีอะไรให้กินเลยวะเอ้ยเท้าตะกะ เท้ากระต่ายเมื่ออันเก่ายังอยู่เลยไม่มีใครเก็บไปด้วย ไฟฉายเก่า เอามาใช้ ไอ้กระต่ายนี่ไงครับ บ้าง1 2 3 4เอากลับไปกิน กินให้หมดเนี่ย เนื้ออยู่แล้วเนี่ย เราขอนะ เดี๋ยวเรากลับมากินเนื้อที่เราได้มานะครับจากการกระต่ายเอนะ แล้วก็เจอวานอยู่ที่พื้นนะครับ แล้วก็ปล้นของเพื่อนมา ไม้ 11 เลยเหรอ อุ้ย เรามีไม้ 11 ฝนตกแล้วนะ เฮ้ย อะไรเนี่ย ได้ไม้สีอะไรเนี่ย ทำไมไม้มันเป็นสีน้ำเงินวะ ไม้เปียกน้ำเหรอ ไม่เป็นไร ไม้มันเปียกน้ำเหรอ โอเคนะครับ จบลงแค่นี้